สวัสดีครับอยู่ผมพ่อ
ลูกครับ
เล่นเกมครับ
เพื่อ
อยู่กับผมนะครับและลูกชายในเกมsifu
ใช่ ใช่ครับ
ครับผมโอเคเดี๋ยวเราก็เข้าไปที่โหมดฝึกซ้อมเลยเข้าไปที่ตรงนี้นะครับเราจะเป็นคลิป how to play นะตรงนี้เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะให้ศัตรูนั้นน่ะ มาลุมเรากี่ตัว แล้วก็ จะให้เขาชกต่อยเราไหม หรือว่าให้เขายืนเฉยๆเราก็สามารถเลือกได้ที่ทางขวามือนั่นนะ set situation ก็เป็นการเซตจำลองสถานการณ์ Gangster base นั่นก็คือคงเป็นเลือกประเภทของศัตรูว่าจะแบบไหน Passive นั่นน่าจะเป็น Change Enemy ก็คืออะไรทำเกี่ยวกับพฤติกรรมบ้านไหนแล้วให้ลองดูดิ Change Enemy Type อันที่สองเลือกชนิดของศัตรูครับ อันที่สามก็คือเลือกให้เขาขยับตัว นั่นน่ะเป็นคำว่า aggressive แล้วนะ ศัตรูก็จะขยับตัวต่อสู้นั่นเอง ส่วนข้างบนล่ะกดขึ้นล่ะ
กดขึ้น
ถ้าขวาจะเป็นเลือกกดปุ่มแผดขวาจะเป็นเลือกอันนี้นะ
กดขึ้นเหมือนมันจะ
เลือกชนิด
reset situation มันจะ reset หมดใหม่
reset สถานการณ์ใหม่โอเคนะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะเราสามารถเลือกศัตรูให้มาหลายๆแบบได้ ทีนี้วิธีการเล่นเกมนี้ก็ มันจะมีธงมีแถบมีอะไรอยู่นะเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวจะตัดภาพไปการตอนต่อสู้จริงก็แล้วกันนะ ทีนี้สิ่งที่ผมจะแนะนำในเกมนี้ ไอ้ท่าไม้ตายเนี้ยมันจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ไอ้พวกจิ้มตานะให้ใช้ท่าไม้ตายที่มันเตะรวบนะครับ ท่าล่างแบบนี้
นี่
เมื่อมันรวบปุ๊บให้กดปุ่มต่อยแช่ไว้ปุ่ม กากบาทค้างไว้หรืออันนี้ไม่รู้มันจะชก
กากบาทค้าง
มันจะชกซ้ำครับกากบาทซ้ำค้าง
ก็จะคอมโบประมาณนี้
เห็นไหม ใช่
ต่อยปุ๊บแล้วก็ ปุ๊บแล้วก็กากบาทค้าง
ครับ เกมนี้สิ่งที่สำคัญเลยคือเราต้องทำให้ศัตรูล้มเราถึงจะได้เปรียบโอเคเดี๋ยวเราออกจากตรงนี้ก่อนแล้วกันนะเดี๋ยวยังไงเข้าไปที่ฉากจริงเลยแล้วกัน
ก็
เกมนี้รู้สึกว่าถ้าเกิดอายุถึง75มั้งมันจะแพ้นะครับมันจะ game over ถอยหลังข้างหลังข้างหลัง ต้นไม้เมื่อกี้นี้มันจะเป็นที่ up skill นะครับ
เอาไว้ up skill ได้เดี๋ยวเข้ามาให้ดูกัน
โอเคครับ สามารถหยิบอาวุธมาโจมตีได้นะครับเหรียญเนี่ยถ้าหมดตัวเมื่อไหร่ถือว่าเรา
Game over
game over ทันทีครับเนี่ยก็
มันก็จะ up เหรียญแต่ตัว up เต็มกันหมดแล้ว
จริงๆ จริงๆไม่ต้องอธิบายเยอะเลยพวกนี้เพราะว่า
ดูเอามันมีภาพให้ดู
มีภาพให้ดูแล้วแต่เดี๋ยวผมจะอธิบายเกี่ยวกับเรื่อง เดี๋ยวต้องเข้าไปที่ตุ๊กตา มันจะบอกว่า
ตุ๊กตาไหน
ไม่ใช่เข้าไปในฉากก่อนนะครับเดี๋ยวมันจะบอกว่าให้ทำยังไงบ้างเราเล่นตั้งแต่ฉากหนึ่งเลยก็แล้วกัน
ด่านอยู่ไหนนี่
เมื่อกี้นี้ เลือกอันแรกเลยแล้วกันนะ
สตาร์ท
อย่าง เกมนี้นะครับมันก็จะให้เราแบบว่า ลุยฉากไปเรื่อยๆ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 เลยแต่พอแบบว่าเราเล่นไปไกลๆแล้วอ่ะหรือเล่นไปจบฉากแล้วถ้าเราสำรวจดีๆนะเวลาเรามาเล่นฉากนี้ใหม่อ่ะมันจะสามารถลัดไปเจอบอสได้เลยอย่างเช่นเล่นอยู่เพียงแค่ต้นเกมแค่นี้เองนะตอนแรกลิฟต์เข้าไม่ได้รู้สึกฉากนั้นจะเป็นฉาก3มั้งลิฟต์เข้าไม่ได้ พอเล่นไปจนผ่านฉาก3ขึ้นฉาก4ปุ๊บฮะเรามาเล่นฉาก3ใหม่อีกครั้งหนึ่งอ่ะ มันจะเข้าลิฟต์ได้ทันทีเลยแล้วไปเจอบอสทันทีเลยลัดไปเลยครับ
เหลี่ยม
ซึ่งมันก็ทำให้แบบว่า
ย่นระยะเวลาแป้งเวลาเสียเวลา
ย่นระยะเวลา ทีนี้ผมก็เลยแนะนำอย่างนี้ครับถ้าเกิดคุณเล่นจนเกมนี้มัน over เมื่อไหร่อ่ะ จนคุณแก่แล้วเกมมัน over เมื่อไหร่อ่ะนะให้คุณกลับไปเล่นตั้งแต่ฉากแรกใหม่ซ้ำอีกครั้งหนึ่งครับ นั่นอ่ะแล้วพอคุณเจอทางลัดอ่ะกับคุณเคยแบบฆ่าบอสมาบ้างแล้วอ่ะคุณก็จะรู้เชิงแล้วไงอายุคุณก็จะยังไม่แก่
มันไส้เหรอ
เข้าใจที่ผมอธิบายใช่ไหมครับ หมายถึงว่าถ้าเกมคุณ over เมื่อไหร่มันหมดสิทธิ์แล้วนี่ให้คุณเริ่มเล่นตั้งแต่ฉากแรกใหม่อีกครั้งหนึ่งครับคุณก็จะสาวขึ้นนะครับ แล้วก็ทำแบบนี้ไปเรื่อยๆเพราะว่าอย่าลืมยิ่งคุณเล่นฉากแรกแต่ลัดไปเจอบอสไวเท่าไหร่ก็ทำให้คุณตายน้อยลงอายุคุณก็จะน้อยลงถูกไหมครับ ตาย1ตัวอายุก็ลดไป1ปีตาย2ตัวคราวนี้อายุลด เป็น2ปีแต่พอตายตัวที่3มันจะบวกเป็น4ปี จาก4ก็เป็น8จาก8ก็เป็น16มันจะทวีคูณอย่างนี้ไปเรื่อยๆเลยนะครับ ทีนี้ดูนะ มันจะมีเกจ structure อยู่นะครับเกจสีเหลืองข้างล่างสุดของจอเดี๋ยวผมทำลูกศรให้ดู นะครับเกจนั้นก็คืออย่าให้แตกนะครับถ้าเกจนั้นแตกแล้วมืองานเข้านะครับ ก็ประมาณนั้นเลยครับเล่นก็ เล่นบ่อยๆครับเดี๋ยวก็จะลุยมันได้เองแล้วก็เกมนี้มีการ counter attack ด้วยนะครับก็กดให้ตรงจังหวะก็จะ counter attack ได้นะครับเนี่ยเกจลดลงแล้วเห็นไหมถ้ากดปุ่มค้างไว้มันจะโยกหลบได้นะครับ
R สองครั้ง เอ๊ะ R สองป่ะ
เดี๋ยวมันจะมีการ up
โอ้โห
เดี๋ยวมันจะมีการ up อีกอันหนึ่งนะเดี๋ยวผมจะบอกให้ไอการ up อันนั้นน่าสำคัญอยู่
ตายเลย เนี่ยครับมันก็จะใช้เหรียญไป
เนี่ยถ้าเหรียญหมดเนี่ยถึงอายุ77ครับ
อายุสุดท้ายแล้วนะ
อายุสุดท้ายแล้วครับเตรียมซีแหง่ เกมนี้ผมจะบอกว่าผมเล่นจบเกมแบบเล่นใหม่ตั้งแต่ต้นเลยอ่ะ จบเกมทั้งตัวผู้ชายและผู้หญิงเลย
โว้โว้โว้
ส่วนมาเล่นซ้ำอีกครั้งหนึ่งนี่รู้สึกจะเป็นตัวผู้ชายอันนั้นเล่นจบ โอเคนะครับเดี๋ยวผมต่ออีกหน่อยนะถ้าเรากด L1 ค้างไว้นะครับมันก็จะบล็อกศัตรู มันจะบล็อกศัตรูนะครับแล้วเราก็โยกหลบ ให้ตรงจังหวะนะครับเนี่ย ถ้าเราโยกหลบได้อ่ะ มันก็จะมีค่าประสบการณ์เพิ่มนะ
คาบแรก
มันก็จะมีค่าประสบการณ์เพิ่ม
ว่าแต่คาบแรกมี
โอเคนะครับ
ก็มาตาย
โอเคเดี๋ยวผมจะขอตัดภาพไปอีตรงที่อัพเลยนะครับแล้วเดี๋ยวก็จะจบ การเล่น How to Play แล้วเพราะว่ามันสั้น แล้วครับเนี่ยกลับมาดูนะสำหรับตรงนี้นะ structure ตรงเนี้ยก็คือ มันจะทำให้แถบ structure ที่ผมบอกถ้ามันแตกอ่ะนั่นแหละเจ๊งนั่นแหละยาวขึ้นอันนี้มันก็จะทำให้ เพิ่มพลังชีวิตเวลาฆ่าศัตรูอ่ะได้พลังชีวิตมากขึ้นนะครับถ้าฆ่าศัตรู take down ได้ก็จะนั่นแหละ จะได้พลังชีวิตมากขึ้นเพิ่มขึ้นนะต่อฆ่าศัตรูต่อหนึ่งตัวส่วนอันนี้ก็คือ มันจะเพิ่มอาวุธน่าจะเป็นเพิ่ม damage ของการใช้อาวุธอ่ะมากขึ้นอันนี้คือถ้าเกิดเรากด L1 นะแล้วก็กด Analog 3อ่ะโยกซ้ายขวา Analog L อ่ะถ้าเราหลบได้อ่ะ มันก็จะเพิ่มเกจ structure เพิ่มขึ้นครับ อันนี้ก็คือมันจะเพิ่มแถบ มันจะเพิ่มแถบโฟกัสครับแถบโฟกัสก็คือหมายถึงแถบที่เราจะใช้ท่าไม้ตายอ่ะมันจะอยู่มุมล่างซ้ายมือนะครับมันจะสามารถใช้ท่าไม้ตายได้ มันก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าเรา parry นะ ถ้าเราหลบได้หรือเรา parry ได้ประมาณนั้น อันนี้ก็คืออันนี้ผมไม่แน่ใจนะเหมือนเกี่ยวกับว่า เพิ่มเกี่ยวกับผลกระทบในการ parry ฮะน่าจะ parry แหละสองอันนี้น่าจะเกี่ยวกับ parry แหละครับถ้า parry แล้วมันจะได้มากขึ้นแต่ถ้าอันนี้หลบแล้วมันก็จะได้มากขึ้นนะครับหมายถึงเกจ structure มันจะได้มากขึ้นนะครับไอ้โฟกัสนี่หมายถึงท่าไม้ตายของเราอ่ะจาก1หลอดมันจะเป็น2หลอดอะไรอย่างเงี้ย เพิ่มไปได้เพราะว่าบางท่าไม้ตายมันต้องใช้หลอดท่าไม้ตายหลายหลอดเนาะ improve weapon damage ครับ อันนี้ผมยังไม่ค่อยแน่ใจนะอันนี้ยังไม่ค่อยแน่ใจครับเพราะนี่ผมก็ไม่ได้อัพเหมือนกัน อ๋อคงจะเป็นเมื่อโดนเขาตีอ่ะเมื่อโดนเขาตีด้วยอาวุธอ่ะ มันจะทำให้ structure เราขึ้นช้าลงอะไรน่าจะเป็นประมาณนั้นครับส่วนอันนี้นะไม่ว่าอายุเราจะมีอายุเท่าไหร่ก็ตามอ่ะถ้าเราเลือกอันนี้ปุ๊บ อายุเราจะ reset ไม่อย่างเช่นเห็นไหมครับดูหัวกะโหลกบนซ้ายมือมันเราตายไปแล้ว1ครั้งเห็นไหมถ้าเราตายอีกทีนึงก็เป็น2ครั้งจาก2ครั้งก็เป็น4ครั้งตามที่ผมอธิบายไปต้นคลิปอ่ะถ้าคุณกดปุ๊บตรงหัวกะโหลกตรงนั้นจะเป็น0ทันทีครับไม่ใช่อายุแต่เป็นหัวกะโหลกจำนวนที่เราตายมันจะกลายเป็น0ทันที โอเคทั้งหมดเกมก็มีแค่นี้ครับก็ขอให้มีความสุขนะครับผม
ผม ครับ
ขอบพระคุณเลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับและสั่นกระดิ่งด้วยสวัสดีครับ
สวัสดีครับ